รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวกิจการพลเรือนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันที่ 13 ของเดือนในรายการสุข 13 นะครับ ในห้วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาทุกท่านคงทราบกันดีว่าประเทศไทยของเราได้กลับมาเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ ในครั้งนี้มีการแพร่ระบาดออกไปเป็นวงกว้าง ส่งผลให้มีจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจำนวนมากจนทำให้ต้องมีการปรับการบริหารจัดการระบบสาธารณสุขของประเทศไทยอยู่หลายประการครับ ผู้บัญชาการทหารบก มีความห่วงใยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งมีนโยบายให้กองทัพบกจัดกำลังพลโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์และยุทโธปกรณ์สนับสนุนการดำเนินการของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของรัฐบาลอย่างเต็มขีดความสามารถ โดยในห้วงที่ผ่านมาได้ดำเนินการในหลายรูปแบบเช่น การจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปันเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามของกองทัพบก 20 แห่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้ 3,250 เตียง และยังพร้อมจัดเพิ่มเติม 18 แห่ง รองรับผู้ป่วยได้ 1,810 เตียง หากสถานการณ์การแพร่ระบาดยังมีท่าทีที่จะทวีความรุนแรงต่อไป นอกจากนั้น ยังได้จัดเตรียมพื้นที่ภายในค่ายทหารไว้เพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่ง การช่วยเหลือประชาชนที่กองทัพบกได้ปฏิบัติยังมีอีกหลายประการครับเช่นการจัดตั้งศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกโดยจัดยานพาหนะของหน่วยร่วมกับเหล่าทัพสนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลจนปัจจุบันรวมทั้งสิ้น 700 ครั้งแล้วครับ และอยู่ระหว่างการขยายผลการดำเนินการในลักษณะเช่นนี้ไปยังส่วนภูมิภาคต่อไป การจัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกในพื้นที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นสื่อกลางในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโรคโควิด -19 แล้วนำไปตอบคำถามประสานงานให้การช่วยเหลือผู้ติดเชื้อหรือครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือในทุกรูปแบบตลอด 24 ชั่วโมง ตลอดจนช่วยจัดการศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ในกรณีที่ญาติไม่สามารถจัดหาวัดในการเผาศพได้ ซึ่งที่ผ่านมาฌาปนสถานกองทัพบกทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดนครราชสีมาได้จัดพิธีฌาปนกิจไปแล้วกว่า 160 ราย ภารกิจอีกประการหนึ่งที่กองทัพบกปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง คือการนำรถครัวสนาม ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์อย่างหนึ่ง ที่จัดหามาเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน ระหว่างการปฏิบัติภารกิจทางทหาร กับการช่วยเหลือประชาชน ประกอบอาหารปรุงสำเร็จ แจกจ่ายให้กับประชาชน ทั้งในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ต้องการการช่วยเหลือเป็นพิเศษ และกลุ่มที่กักตัวอยู่ที่บ้าน โดยในหลายพื้นที่ได้นำส่งถึงบ้านเรือนประชาชนด้วยระบบ Army Delivery ที่ผ่านมาแจกจ่ายไปแล้วกว่า 200,000 กล่องครับ รวมทั้งการแจกจ่ายหน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ให้กับพี่น้องประชาชน ตามพื้นที่ชุมชน และปมคมนาคมที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง แจกจ่ายไปแล้วกว่า 500,000 ชิ้นครับ การล้างสิ่งปนเปื้อนขจัดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่สาธารณะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ตรวจพบผู้ติดเชื้อ ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ ปัจจุบัน ดำเนินการไปแล้วกว่า 315 พื้นที่ นอกจากที่กล่าวมาแล้ว ยังมีการช่วยเหลือประชาชนในลักษณะต่างๆ อีกหลายประการครับ เช่น การรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร หรือผลิตภัณฑ์จากพี่น้องเกษตรกรมาบริโภคภายในหน่วยทหาร การจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร จากโครงการทหารพันธุ์ดี และที่หน่วยผลิตเอง ให้กับประชาชนในราคาถูกเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน การบริจาคโลหิตเพื่อสำรองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นต้น สำหรับการสร้างความตระหนักรู้แก่กำลังพล ครอบครัว และประชาชนนั้น ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วย ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ทำความเข้าใจกับประชาชน ในเรื่องการป้องกันตนเอง จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งปัจจุบันเราได้มุ่งเน้นการเชิญชวนให้คนไทยทุกคนร่วมกันฉีดวัคซีน เพื่อให้สังคมไทยเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ และมีความพร้อมในการร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ ผมจึงขอขอบคุณชาวกิจการพลเรือนทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน สนับสนุนการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเต็มกำลังความสามารถ พวกเราทุกคนคงมีเป้าหมายร่วมกันอย่างชัดเจนนะครับ นั่นคือการต้องการเห็นภาพรอยยิ้มของคนไทยที่เกิดจากการควบคุมการแพร่ระบาดไว้ได้ ภาพของสังคมไทยที่กลับสู่ภาวะปกติ สภาพเศรษฐกิจภายในประเทศที่คล่องตัวขึ้น ภายใต้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างพร้อมเพรียงกัน ผมขอให้พวกเรา ระลึกไว้เสมอว่ากองทัพบกจะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ต่อไปขอประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้บัญชาการทหารบกได้กรุณาดำริให้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกำลังพลของกองทัพบกพร้อมทั้งครอบครัว ร่วมกันชมรายการ We Are Soldier ซึ่งออกอากาศ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19:40 น.ถึงเวลา 20 น.ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบก ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ภารกิจที่สำคัญของกองทัพบก โดยเฉพาะในด้านการป้องกันประเทศและการช่วยเหลือประชาชน อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติภารกิจตามที่รับมอบด้วยครับ สุดท้ายผมขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกท่านในการปฏิบัติหน้าที่ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วขอให้ติดตามข่าวสารในทุกวันที่ 13 ของเดือนในรายการสุข 13 ทาง YouTube Channel ช่อง VR 5.0 และเว็บไซต์กรมกิจการพลเรือนทหารบก ตลอดจนในรายการกองทัพบกเพื่อเด็กและเยาวชน เวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 16:30 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบก ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานครับ สวัสดีครับ